การประชุมได้เริ่มต้นขึ้นเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะหลังจากที่หลายฝ่ายก็มีความกังวลกันว่าองค์ประชุมนั้นอาจจะมาไม่ครบองค์ประชุมนะคะสำหรับบรรยากาศณขณะนี้ด้านหลังนะคะก็มีประชาชนบางส่วนนะคะที่ก็มาให้กำลังใจแพทยสภาแล้วก็รวมไปถึงสื่อมวลชนหลายสำนักเลยทีเดียวค่ะก็มาปักหลักเพื่อที่จะรอผลการประชุมในครั้งนี้ด้วยค่ะ กรรมการแพทยสภาทยอยเดินทางเข้าร่วมการประชุมตั้งแต่ช่วงเช้านะคะเช่นศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อมรลีลารัศมีหนึ่งในคณะกรรมการสอบสวนเฉพาะกิจค่ะรวมไปถึงที่ถูกจับตามองว่าอาจจะไม่เข้าร่วมการประชุมในวันนี้นะคะก็คือแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมอนามัยแล้วก็นายแพทย์ทวีสินนะคะวิษณุโยธินอธิบดีกรมการแพทย์วันนี้นะคะก็ได้เดินทางมาเข้าร่วมการประชุมด้วยค่ะโดยการประชุมประจำครั้งนี้นะคะจะมีวาระพิเศษเพื่อพิจารณาลงมติกรณีแพทย์สามคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรักษานายทักษิณชินวัตรภายหลังที่นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะสภานายกพิเศษมีการใช้สิทธิ์วีโต้มติของแพทยสภานะคะ ก่อนการประชุมนะคะหลายฝ่ายก็มีความกังวลว่าอาจจะไม่ครบองค์ประชุมค่ะซึ่งกำหนดไว้ที่ไม่น้อยกว่าสามสิบห้าคนจากกรรมการทั้งหมดเจ็ดสิบคนนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ของแพทยสภาก็เปิดเผยว่าองค์ประชุมในวันนี้นะคะเกินกึ่งหนึ่งค่ะทำให้สามารถดำเนินการประชุมได้ตามระเบียบกรณีที่แพทยสภานะคะก็ยืนยันว่าจะยึดตามมติเดิมก็จะต้องมีลงมีการลงคะแนนเสียงในที่ประชุมได้ ไม่น้อยกว่าสอง สองในสามนะคะซึ่งจำนวนผู้เข้าประชุมในวันนี้ก็จะมีจำนวนกรรมการสูงสุดก็คือหกสิบเก้าคนค่ะจากทั้งหมดเจ็ดสิบคนค่ะเพราะต้องตัดรายชื่อของผู้ที่มีส่วนได้เสียออกหนึ่งคนนะคะก็คือนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกกล่าวโทษจากมติแพทยสภาค่ะ หากคณะกรรมการลงคะแนนเสียงได้ถึงสองในสามนะคะเพื่อยืนยันตามมติเดิมการกล่าวโทษแพทยสภา การกล่าวโทษแพทย์สามคนก็จะถูกออกเป็นประกาศคำสั่งแพทยสภาซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดนะคะในการพิจารณาจริยธรรมแพทย์ครั้งนี้โดยหากผู้ถูกลงโทษไม่เห็นด้วยนะคะก็สามารถยื่นคำร้องต่อศาลปกครองตามขั้นตอนต่อไปได้ค่ะและในช่วงเที่ยงนะคะนายสมศักดิ์เทพสุทินก็จะเข้าร่วมการประชุมเพื่อที่จะชี้แจงเหตุผลในการใช้สิทธิวีโต้โดยแพทยสภาก็อนุญาตให้ชี้แจงได้เป็นเวลาสิบห้านาทีค่ะและอนุญาตให้เฉพาะสภานายกพิเศษเข้าร่วมเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะก็มีประชาชนนั้นเดินทางมาให้กำลังใจคณะกรรมการแพทยสภาด้านหน้าสถานที่ประชุมอีกด้วยค่ะ และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะก็มีกลุ่มแพทย์ค่ะได้มายื่นหนังสือกับแพทยสภานะคะเพื่อที่จะขอให้เปิดเผยรายละเอียดการลงมติในครั้งนี้ด้วยค่ะรวมไปถึงในช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกานะคะก็จะมีการแถลงการลงมติครั้งนี้กับสื่อมวลชนด้วยค่ะ